เรามีเพลงนะฮะ ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่เป็นช่วงเย็นแล้วนะฮะ มันมืดแล้ว เราพยายามทำให้คอนเสิร์ตเนี่ยดำเนินไปด้วยความรวดเร็วที่สุดนะครับ จะได้ทุกท่าน ไม่กลับบ้านดึก นะฮะแล้วก็คอนเสิร์ตครั้งนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างตรงเวลาที่สุดนะพี่โอ
ครับตรงเวลา
นะฮะปกติไปคอนเสิร์ตไหนนี่จะ
โอ้นี่ครับคุณน้อยครับคุณน้อยครับตรงนี้นะครับอีก3 วินาทีครับเพลงจะขึ้นแล้วครับพี่
โอเคครับครับครับ
อ๋อก็กดปิดไปแล้วใช่ไหม
ได้ครับเอาพี่ต้นเคาะแล้วครับ
พี่ต้นเอาจริงด้วย
เราพากันเดินเล่นเราพากันเดินโดดเด่นอยู่ไปในทั่วทุกคนแห่ง อาทิตย์จะมีแสงร้อนแรงต้องการแสงประชมสีแดงนำทางต่อแสงจันทร์ ลมโชยจะโบกใบพัดมาให้สุขอุราใจละลอยไปกับสายลมนั้น ลองดูที่ส่งเสียงร้องกันจะคงสุขสันต์ทุกคนอย่างนี้ยามเย็น โอ้ยามเย็นลมพัดไปอุ่นเอียงความทรงจำยังคงจำไป ที่เราสองเคยร่วมชีวิต และเราเพิ่งมีที่มีต่อกัน ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ไม่มีอะไร ได้ยินสักนิดก็เสียงร้องดัง บอกมา จะไม่หวนมา จะไม่หวนมา ที่ความโซมาในยามเย็น ขอมอบหน้าที่ให้กับพี่เต้ยและพี่โอครับ ยามเย็นเราพากันเดินเล่นเราพากันเดินโดดเด่นอยู่ไปในทั่วทุกคนแห่ง อาทิตย์ที่มีแสงร้อนแรงต้องการแสงประจำสีแดงนำทางต่อแสงจันทร์ ลมโชยจะโบกใบพัดมาให้สุขอุราใจลอยไปกับสายลม ลองดูที่ส่งเสียงร้องกันจะคงสุขสันต์ทุกคนอย่างนี้ชีวิตยามเย็น โอ้ยา ความรักเคยผลัดเปลี่ยนความทรงจำให้คนในอดีต เราสองและร่วมชีวิต เราเป็นดีไม่ทิ้งต่อกัน แต่วันนั้นที่ดีใจ ได้ยินสำเนียงและเสียงร้องที่ดังออกมา จะไม่หวนมา จะไม่หวนมา ความทรงจำนั้นยัง จะไม่หวนมา จะไม่หวนมา ความทรงจำนั้นยัง
เอาเร็วเลยเนาะอีก2 นาที
ทำเวลาด้วยทำเวลา
อย่าไปเล่นเขาเดี๋ยวก็ตกใจ
เดี๋ยวตัดเหลือครึ่งเพลงดีไหมพี่สาร
ครับ
พี่ชนกินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
เธอต้องการ
กำลังจะสูดยาดมไม่ได้มาทักเลยไม่สูดแล้ว
ข้างหลังก็มีพยาบาลเอาคุณพยาบาลครับขอแอมโมเนีย2ที่ครับ
ชน ตอนหลังทำอย่าให้เขารู้ลักษณะของยาดมฮะ
ผมมาหยิบไปแล้วเขามองเห็นอยู่สิ
นี่ต้องอย่างผมนี่เอาน้ำมันเหลืองใส่ภาชนะ โอ้โหเป็นไงไม่มีใครรู้เลยว่าเราไวอะไร
ใช่
ฮะแต่ใครจะมาดมภาชนะผมนะ
เมื่อกี้ผมแกล้งถอยหลังไม่รู้นะไม่มีคนรู้ว่าผมเซนะเมื่อกี้
เหรอ
ใช่ใช่
ง่วงใช่ไหม
ง่วง
ได้เวลานอนของพี่โอ
ได้เวลาแล้วได้เวลา
ครับ วัยก็เป็นอุปสรรคบางทีนะครับ
ตอนแรกบอกแล้วให้จัดตั้งแต่เที่ยง
ฮะ
แล้วก็จะเสร็จตอนเดียวเราก็ไม่รู้ทำอะไร นะครับก็
โอ้ พูดอย่างนี้นี่เดี๋ยวก็คิดว่าโอ้โหวัยนี่เป็นอุปสรรคจริงๆแต่ในวงนี้เนี่ยโอ้สารครับโอ้โหมีบุรุษซึ่งเป็น
ครับครับพี่ยอดครับ
หนุ่มที่ยังหนุ่มอยู่เสมอแล้วก็พลังมหาศาล
ครับ
นะครับไม่ว่าจะไปงานไหนนะครับแกจะต้องมีไม้กลองติดมือตลอดเวลา ตีตลอดเวลานะครับ นั่นคือพี่ต้นของเรา
รั้วเลอะเคาะไปทั่วเลยนะ
ครับครับ จน เวลา ไปงานไหนเนี่ยนะครับก็จะมีพวกผู้จัดการบางทีเขาจะมี มาคอยเสิร์ฟอะไรเงี้ยนะกับพนักงานในโรงแรมเนี่ยฮะก็จะตำหนิพนักงานอยู่เสมอว่าใครมาทำโต๊ะเป็นรูบุ๋มๆหมดเลย
อ๋อต้องทำสีใหม่เลยนะฮะเคาะ
ใช่ครับ
พี่ยอดครับก็เมื่อตอนข้างหลังเนี่ยเห็นพี่ต้นแกซ้อมผมก็จะเข้าไปทักพี่ต้นสวัสดีครับแกก็เฮ้ยผมว่าโอ้โหทำไมครับผมกลัว
เฮ้ยหน้าผากสารหลบดีที่ขอโทษที นี่พี่ต้นไปทานก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะพวงพริกนี่กระจายหมด เคาะตะเกียบเคาะ พี่อย่ากดผมนะ
เพราะว่าพี่ต้นบอกไม่รู้นับแต้มแล้วอะ
มีใครบ้างเดี๋ยวกากบาทไว้ก่อน
จะบอกจำไว้นะครับเอาละครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่คุณอาครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับ
ผมยังไม่ได้แซวพี่สันเลยครับ
อ๋อ อยู่มุมนู้น
พี่ ไม่ชอบ
พี่สารบอกเล่นไปเถอะอย่ายุ่งกับผมเลย คุณจะมาแซวอะไรผม
นะครับแล้วก็
เอ๊ะเพลงต่อไปนี้ทานข้าวด้วยได้ไหมครับ
ผม
เดี๋ยวทำไมพี่สาร
จะน่าเกลียด
ไม่ต้องเห็นเงินคนพกห่อข้าวด้วย
ที่นี่ห้ามครับห้ามครับน้ำเนื้อไม่ได้เลยพี่สารนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับสถานที่นะครับโรงละครนะฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่คือคุณฝน นะครับแล้วก็ผอ.นะปกติจะไม่ให้ หมายถึงว่าพวกเอกชนโดยทั่วไปมาเช่าเลย
ไม่ใช่ครับปกติจะไม่ให้คนอย่างผมขึ้นมาครับ พิเศษครับ
แล้วก็ปล่อยคุณมาได้ไงอ่ะ
นี่ดีครับว่าพี่สายชนเขาเอาหนังสือให้ โอเคโอเค พี่ชนขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณพี่ชนมากเลยนะ